ร่วมสนับสนุนโดย ศูนย์ระบบประสาทและสมอง โรงพยาบาลธนบุรี สินค้าเกษตรคุณภาพ มองหาสัญลักษณ์นูโปรคอป
วันนี้ครับคำถามถูกฝากมาจากสาวที่พูดได้คำเดียวว่านูโรพ่อจักรจันทร์อัคคำสิรินั่นเองครับเธออยากรู้ว่าที่มาที่ไปของคำว่าข้าวกล้องเนี่ยมันคืออะไร
คำว่าข้าวกล้องตามพจนานุกรมไทยฉบับราชบัณฑิตยสถานได้ความหมายว่าเป็นข้าวที่สีเอาเปลือกออกโดยยังมีจมูกข้าวและเยื่อหุ้มเมล็ดข้าวอยู่ซึ่งแต่เดิมใช้วิธีการใส่ครกตามเอาเรียกว่าข้าวซ้อมหรือว่าข้าวซ้อมมือปัจจุบันเราใช้เครื่องจักรสีข้าวแทนแล้วจึงนิยมเรียกกันว่าข้าวกล้องส่วนคำว่ากล้องที่ว่านี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกล้องถ่ายรูปหรอกนะครับแต่เป็นคำที่ถูกนำมาใช้อีกความหมายหนึ่งซึ่งคำว่ากล้องตามพจนานุกรมนั้นมีสองความหมายด้วยกันนะครับก็คือกล้องที่หมายถึงกล้องถ่ายรูปกล้องจุลทรรศน์และอีกความหมายหนึ่งก็คือข้าวกล้องที่หมายถึงการสีการตำข้าวเปลือกให้เปลือกหลุดเรื่องราวของข้าวกล้องก็เป็นด้วยประการฉะนี้แหละครับ
อ๋อ ถึงบางอ้อแล้วค่ะ
ช่วงนี้บางอ้อจะพาท่านผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งไอเดียที่ไม่เหมือนใครนะครับที่นำความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์มาเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและอาหารของตัวเองจะเป็นอย่างไรเราไปถึงบางอ้อช่วงนี้เลยครับ
และตอนนี้ผมอยู่ที่แลบความอร่อยพร้อมด้วยปรมาจารย์ผู้คิดค้นสูตรสำเร็จความอร่อยสูตรนี้นั่นก็คือมิสเตอร์โซลีด
สวัสดีครับคุณโจ
ไอ้เจ้าการทดลองสูตรนี้เนี่ยมันสามารถจะสร้างเงินล้านได้จริงหรือเปล่า
ก็น่าจะจริงนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยนะครับ
ครับผม
และการทดลองแรกของเราในวันนี้คืออะไรครับ
เดี๋ยวเราก็จะใช้สารที่อยู่ในถังเนี่ยครับมาทำให้เกิดความอร่อยและความสนุกครับ
งั้น ต้องพิสูจน์กันเลยครับเชิญเลย และนี่คือการทดลองแรกของเราครับ
เดี๋ยวผมจะคีบ ขนมชิ้นเล็กๆอันนี้ให้บนมือนะครับแล้วรีบเอาเข้าปากเคี้ยวตลอดเวลาอย่าหยุดเคี้ยวจนกว่าฟันจะหมดนะครับ
เฮ้ยผมตื่นเต้นอะ
เคี้ยวเลยครับ
เอาเข้าปากครับ
เข้าปากเลยครับ
โอ้โหทำไมมันถึงพุ่งมาครับเมื่อกี้ควันเลยครับ
ขนมมันเย็นมากแล้วก็ตัดกับอุณหภูมิในร่างกายของเราครับ
อันนี้ก็คือเออเริ่มอร่อย มีทั้งความอร่อยและความสนุก
สนุก
แล้วก็มาถึงการทดลองอันที่สองของเรานะครับมิสเตอร์โซลิครับอันที่สองนี่คือการทดลองอะไรครับ
อันนี้เดี๋ยวเราทำเป็นไอศครีมแล้วกันครับ
โดยเจ้านี้ยังมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ไหมครับ
แน่นอนครับโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มเอาไอศครีม mix รสวานิลานะครับใส่ครับ
โอ้โหดู นี่ถ้าไม่นึกว่าเป็นคนเย็นนะครับคนนึกว่าร้านเรานี่
ไฟไหม้ครับ
ไฟไหม้ครับผม โอ้นี่เริ่มมีความเข้ากันมากขึ้น
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
มันไม่เหลือความเป็นก้อนเลยครับมันกลายเป็นเนื้อเดียวให้หมด
กลายเป็นเนื้อเดียวกันครับ
ที่สำคัญเห็นไหมครับ เกาะตัวกันไม่หล่นด้วย อ่ะยกเว้นหล่นใส่ปากผม
มาถึงตรงนี้แล้ว หลายคนอาจสงสัยนะครับ ว่าเจ้าสารที่มีควันพวยพุ่งนี้คืออะไร จริงๆแล้วมันคือไนโตรเจนที่เราใช้หายใจในอากาศ แต่นำมาทำให้อยู่ในรูปแบบของน้ำ โดยควันที่พุ่งออกมาก็จะเกิดจากการระเหยของไนโตรเจน ซึ่งสิ่งที่เราจะได้ก็คือ ความเย็นที่ทำให้ไอศครีมเกาะตัวเป็นเนื้อเดียวกันได้ ภายใน สามสิบ วินาที โดยปราศจากเกล็ดน้ำแข็งนั่นเองแหละครับ
เมื่อกี้ ส่วนผสมหนึ่งในนั้นก็คือไนโตรเจนเหลวเอามาทำเป็นอาหารแล้วรับประทานได้เลยครับ
ได้ครับเพราะว่าไนโตรเจนเหลวทำจากอากาศที่เราหายใจครับแล้วอากาศเนี้ยมาทำอยู่ในรูปน้ำมันจะมีอุณหภูมิลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหกองศาเซลเซียสและเขาใช้เยอะที่สุดในอุตสาหกรรมอาหารแช่แข็งครับ
นอกจากไอศครีมไนโตรเจนเหลว พระเอกของเราก็ยังสามารถนำมาต่อยอดความสนุกได้อีกหลากหลายเมนู เลยทีเดียวละครับ
เอาไนโตรเจนเหลวใส่ก่อนนะครับ
ว้าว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 โอ้ volcano มาแล้ว
เดี๋ยวเราต้องรอควันหมดก่อนเพราะเราใช้ไนโตรเจนทำให้ไอติมกับรูทเบียร์เย็นเป็นน้ำแข็งแทนน้ำแข็งครับ
เชฟ โอ้
แม้เมนูที่เกิดขึ้นมาแต่ละอย่างนั้น จะดูทำง่ายและสนุก เพียงเพราะมีไนโตรเจนเหลวเป็นพระเอก แต่ความจริงแล้วทุกเมนูนั้นล้วนต้องผ่านการคิดค้น และทดลองกันมาเป็นแรมปีนะครับ ถึงจะกลายเป็นที่มาของสูตรสำเร็จที่อร่อยและสนุกแถมพิชิตเงินล้าน มาให้คุณผู้ชมได้ลิ้มลองกัน นั่นเองแหละครับ
ในโลกนี้นี่มีคนทำแบบนี้บ้างไหมครับ
มีคนที่ทำสูตรเป็นจริงๆแค่ไม่เกินสักห้าหกเจ้าครับ
ห้าหกเจ้าซึ่งเราเป็นหนึ่งในนั้น
เราเป็นหนึ่งในนั้นใช่
แต่ถ้าในแถบทวีปเอเชียของเรานี้ก็คือเราเป็น
เจ้าแรกครับ
เจ้าแรก จับมืออีกครั้งครับผม
ครับ
ไม่สงสัยเลยว่าทำไมถึงเป็นเคล็ดลับสูตรสำเร็จพิชิตเงินล้านได้
ครับผม
สุดยอดนี้ครับ
ครับผม
และทั้งหมดนี้ก็คือบางอ้อนะครับ สาระบันเทิงอารมณ์ดีที่จะตอบทุกคำถามคลี่คลายทุกข้อสงสัยสำหรับวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคง ถึงบางอ้อพบกันใหม่วันเสาร์หน้าบ่ายสองโมงครึ่งโมเดิร์นไนน์ทีวีสวัสดีครับ บางอ้อเสาร์หน้า พบกับเรื่องราวอีอีกับเจ้าก้อนอุนจิเหล่านี้ เจ้าก้อนอุนจิถูกนำไปทำอะไร ถึงบางอ้อเสาร์หน้าบ่ายสองโมงครึ่งโมเดิร์นไนน์ทีวี
เกือบเกือบเกือบ
เฉียงเฉียงถ้าเราฟันเฉียงเงี้ยมันสิทธิ์ที่มันจะฟันโดนกะลาน้อย
ไอ้กะลาไม่ไหนครับนิ้วโป้งผมครับผม
เว้ย เอ้า นี่นี่เขาก็ล้วงไปหยิบให้ตรงถ่าน มันร้อนมากคุณยายมันมัน มันเอามือผ่านเข้าไปไม่ได้เลยร้อนมากจริงไม่เชื่อลอง
ไม่ได้เนาะจ้ะจ้ะจ้ะ โอ้ยาย